สวัสดีครับวันนี้นะครับ ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ตนะครับมีการจัดงานของนะครับ ทีมงานของโสภานะครับโสภาเรซซิ่งคลับไทยแลนด์นะครับครั้งที่1เลยนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้านะครับนะฮะหักค่าใช้จ่ายนะครับนะฮะวันนี้ก็มาร่วมกันนะครับนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะฮะวันนี้ทุกคนมีกิจการกุศลกันหมดเลยนะครับในการที่ว่าจะร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนะฮะกับกิจกรรมวันนี้นะครับ หมายเลข79 79ครั้งที่1ครับ79ครั้งที่2มาพอดีนะครับนะเป็นเตารีดนะครับรุ่นนี้รีดทนทานนะ ด้วยงานของออโต้นะครับเอาไปรีดนะครับแต่ส่วนใจนะครับก็เอาไป ไว้ที่บ้านไม่ค่อยรีดหรอกเหมือนพี่รู้เขาใส่เสื้อยืด รับไปเลยครับนะครับเล็กๆน้อยๆจากทางทีมงานโสภา